สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับมัดในป่าอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนแรกก็ถอดใจแล้วเดินเดินเยอะมาก เดินเยอะมากเลยหาเห็ดนะคะ แต่ไม่เจอนะคะ แล้วก็มาเจอสุดท้ายเนี่ยก็มาเจอตรงนี้ เดี๋ยวมาลุยกันเลย <laughs> เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะคะ หวังว่าจะเดินลงไปข้างล่างแล้วจะมีอีกเนาะ นี่คือเห็ดกลุ่มแรกที่มาเจอนะคะ ทุกคน ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ เยอะพอสมควรนะคะ ขอถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ เก็บกันเลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวจะได้รีบลงไปข้างล่าง น่าจะมีอีกข้างล่างนะคะ เก็บกองไว้ตรงนี้ก่อน แต่แปลกใจมากว่าข้างบนเนี่ย เหมือนเขาได้น้ำไม่ค่อยเยอะอะค่ะ ฝนตกไม่ทั่ว คือแบบ ป่าค่อนข้างแห้งอะทุกคน ข้างบนนี้นะ สวยมากดอกนี้ ว้าว เป็นกอเลยค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย ทุกคน มัดเดินมานานมาก เพิ่งมาเจอ อีกดอกหนึ่ง เดินมานานแล้วเพิ่งมาเจออีกดอกหนึ่ง Oh my god ทุกคนจุดประสงค์ของการมาป่านี้คือ เห็ด ผึ้งหวานนะ แต่ก็มาเจอเห็ดเหลือง เดินเข้ามานี่ไม่มียุงเลยนะคะ แต่พอนั่งปุ๊บเนี่ยยุงเกาะเลย นี่ ข้อความหาลุงบอกว่าฉันมาป่า ลุงบอกว่าฉันหวังว่าเธอจะได้เห็ดเยอะๆ มาเกิดได้ดอกเดียวอ่ะ ตรงนี้ ดีต่อใจมากๆเลย มาเก็บเห็ดที่นี่ ครั้งแรกกับลุง น่าจะเป็น EP 2นะ กับลุงนะคะ ก็คือแบบ เห็ดแบบเขายังไม่โตไง พอเขาได้ฝนเห็ดโตทุกคนเยอะมากเลย นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวจะพาไปดูนะ นี่ เห็ดเริ่มโตแล้วทุกคนแบบว่าดีต่อใจมากๆ ว้าว นู่นนะเห็นไหมคะเหลืองๆอ่ะ เต็มเลย เพราะว่าดอกโตมาก ดอกใหญ่สุดๆ เดี๋ยวต้องฉีดยากันยุงก่อนแล้วกัน ยุงรุมอ่ะ สวยมากเลย ดอกใหญ่แบบใหญ่มาก แล้วก็ดอกอยู่ในสภาพที่สวยงามมากเลยทุกคน เป็นกอๆเลย เอ้า ลืมตรงนี้ เห็นดอกตรงนี้สวย สวยมากทุกคน สวยจริงๆ เหมือนแบบ แสงอาจจะ ทำให้ดอกเห็ด สีเห็ดแปลกๆไปนิดนึง สวยมากเลย น้องเกิดไม่ได้ เอาหักเลย
เสียดายลุงไม่ได้มาด้วย ลุงไม่ได้มาตื่นเต้นด้วยกัน กับการเห็นเห็ด ที่เรามาเจอด้วยกันครั้งแรก โอ้โหสวยงามมากเลยตรงเนี้ย ตรงนี้อยู่ใกล้ถนนเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มีคนเคยเห็นไหม เคยเห็นกลุ่มเห็ดกลุ่มนี้ไหม เพราะว่าทุกครั้งทุกปีอะนะ มัดก็จะมาเก็บตรงนี้ แต่ด้วยความที่ครั้งแรกที่มัดมาเก็บอะเขายังไม่โตมั้ง เราช้าไม่ได้นะคะ เพราะว่ายุงเยอะมาก เก็บแล้วก็ รีบเก็บรีบเก็บ โอ้ยตายแล้ว ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ มัดเก็บเร็วๆนิดนึงเนาะ ตัวอะไรมาเหยียบตั้งแต่ตัวสัตว์เดินมาเหยียบหัก แต่เขากลุ่มไม่ใหญ่นะคะ แต่เขากระจายกันเกิดแล้วก็ดอกใหญ่ แต่กลุ่มไม่ค่อยใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่ามัดมาเก็บแล้วครั้งหนึ่งก็ได้ หักเลย กันเขาบอกว่าเห็ดไอเนี่ยค่ะเห็ดมันปูอ่ะเวลาเขาเกิดเขาจะเกิดในพื้นที่แบบใกล้ๆกัน จะไม่ไกลกันมาก เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างดีกว่า โอ้ยทุกคนเจออีกนิดนึงตรงนู้น 2-3 ดอกนะคะ เห็ดป่านี้ดอกเขาจะใหญ่ๆใหญ่มากเลย นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เอ้า ถ่ายไปไหนเนี่ย โอ้โชคดีมากที่เดินขึ้นมาตรงนี้เจออีกนิดนึงนะคะตอนแรกว่าจะเดินลงไปด้านล่างตรงนู้น ในป่าทึบ แต่คิดว่ามันน่าจะโดนยุงรุมมากกว่าก็เลยเดินขึ้นมาข้างบนค่ะ นี่ไง บนหญ้ามอสสวยๆ สองดอกก็เอา นี่ ไม่คิดว่าจะเจอ โอ้ยทุกคน 5 โมงกว่าแล้วเอ้ยใกล้6 โมงแล้วเนาะหรือว่า6 โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวว่าจะตัดขาไว้ตรงนี้เผื่อ <laughs> เขาจะเกิด เป็นความเผื่อว่าเขาจะเกิด ดูดิแบบดอกกำลังสวยมากเลย ตรงนี้ปลอดยุงนิดหน่อย มีน้อย มีเหมือนกันแต่มีน้อย เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า6 โมงกว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาด